สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากพาทุกคนไปดูภาพวาดอีกหนึ่งผลงานที่กลายเป็นเสียงเรียกแห่งการปฏิวัติฝรั่งเศส นี่คือ Oath of the Horatii หรือคำสาบานของตระกูล Horatii ผลงานชิ้นสำคัญนะครับของ Jacques-Louis David ภาพนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าในตำนานโรมันโบราณนะครับ แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้คนในฝรั่งเศส ให้ตื่นรู้ถึงหน้าที่ต่อชาติ และการเสียสละเพื่ออุดมการณ์ ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ดาวิดวาดภาพนี้ขึ้นในกรุงโรม ขณะที่ฝรั่งเศสกำลังอยู่ในบรรยากาศก่อนการปฏิวัติ สังคมเต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำ ชนชั้นสูงหรูหราฟุ้งเฟ้อในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ยากจนและไม่มีสิทธิทางการเมือง ดาวิดในฐานะศิลปินยุคนีโอคลาสสิกนะครับ ได้หาเรื่องราวจากประวัติศาสตร์โรมันมาวาดภาพเพื่อสะท้อนอุดมการณ์ที่เขาอยากปลุกพลังทางความคิดในผู้คน และนั่นคือที่มาของภาพ Oath of the Horatii หรือภาพนี้ครับ เรื่องนี้มาจากตำนานสงครามระหว่างกรุงโรมและเมืองอันบาลองกา แทนที่จะให้กองทัพใหญ่ประชันบานกันนะครับ ทั้งสองเมืองตกลงส่งนักรบตระกูลละสามคนออกมาสู้แทน ฝ่ายโรมันส่งสามพี่น้องตระกูล Horatii ฝ่ายอันบาลองกาส่งตระกูลคิวริเอไทมาต่อสู้กันนะครับ ก่อนออกมาต่อสู้สามพี่น้อง Horatii ยกมือสาบานต่อหน้าบิดาว่าจะต่อสู้เพื่อโรมไม่ว่าจะชนะหรือต้องตายก็ตาม ในภาพของดาวิดเราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าตรงกลางคือบิดาของตระกูล Horatii ชูดาบทั้งสามเล่มขึ้น ด้านซ้ายคือสามพี่น้องที่ยกแขนขึ้นสาบานด้วยท่าทางที่แข็งแรงมุ่งมั่น ส่วนด้านขวานั้นก็คือกลุ่มผู้หญิงและเด็กที่ร้องไห้ เพราะรู้ว่าคำสาบานนี้หมายถึงการสูญเสีย องค์ประกอบภาพถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนชัดเจนนะครับ ก็คือฝ่ายชาย บิดา และก็ฝ่ายหญิงนะครับ แสงสว่างส่องลงไปที่ร่างของนักรบและดาบ ทำให้พลังของหน้าที่และการเสียสละเด่นชัดที่สุด มาดูสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ในภาพกันนะครับ แขนที่เหยียดออกของสามพี่น้องคือความมุ่งมั่น เสียสละและก็สามัคคี บิดาที่ชูดาบคือการมอบหมายหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ สตรีที่ร่ำไห้แทนชีวิตส่วนตัวและความรักที่ถูกเสียสละเพื่อชาติ เดวิดจงใจใช้ความแข็งแกร่งของชายตัดกับความอ่อนแอของหญิง เพื่อเน้นย้ำว่าในเวลานั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือชาติไม่ใช่ครอบครัว เมื่อภาพนี้ถูกนำไปจัดแสดงที่ปารีสในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ผู้คนต่างตื่นตะลึงนะครับ มันไม่ใช่แค่ภาพโบราณ แต่มันคือกระจกที่สะท้อนสังคมฝรั่งเศสในเวลานั้น สิ่งผู้ชมเห็นในภาพก็คือหน้าที่และความรักชาติ แต่ในใจของพวกเขากลับตีความไปถึงการสละชีวิตเพื่อเสรีภาพและสาธารณรัฐที่กำลังจะมาถึง ภาพนี้จึงกลายเป็นเหมือนสัญญาณแรกเริ่มของการปฏิวัติฝรั่งเศสที่ประทุขึ้นอีกไม่กี่ปีถัดมา Oath of the Horatii คือผลงานที่ทำให้เราเห็นว่าศิลปะไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องตรงๆของการเมืองเสมอไปนะครับ เพียงหยิบตำนานโบราณมาตีความใหม่ ก็สามารถปลุกพลังผู้คนได้อย่างมหาศาล นี่คือศิลปะที่สอนเราว่า เมื่อถึงเวลาหน้าที่ต่อชาติอาจจะสำคัญกว่าความสุขส่วนตัว และผลงานนี้ก็คงเป็นหนึ่งในภาพวาดที่สะท้อนความหมายของการเสียสละเพื่ออุดมการณ์ได้ชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์ การเดินทางผ่านเรื่องราวของศิลปะ และประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นเพียงการดูภาพสวยๆ แต่เป็นการเข้าใจชีวิตความคิดและการเสียสละของผู้คนในอดีต ภาพ Oath of the Horatii เป็นภาพเขียนด้วยเทคนิคสีน้ำมันบนผ้าใบที่มีขนาดใหญ่ถึง สามร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด คูณ สี่ร้อยยี่สิบสี่จุดแปด เซนติเมตรนะครับ ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ถือเป็นผลงานที่สะท้อนความยิ่งใหญ่ทางศิลปะและอุดมการณ์ก่อนยุคก่อนการปฏิวัติฝรั่งเศสอย่างสมบูรณ์แบบขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกประทับใจ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องและช่วยเผยแพร่คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ร่วมเดินทางไปกับเราด้วย ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ ที่อยู่ร่วมกันกับผมในทุกก้าวของการเรียนรู้ และพบกันใหม่ในเรื่องราวตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ